คันนี้นะคะ Scoopy Hello Kitty นี่เป็นการ collab กันระหว่างอ่าแบรนด์ Honda แล้วก็ Kitty นะคะ ตัวเนี้ยบอกเลยว่าตัวนี้special มาก ๆ เพราะว่าทำเป็นการเฉลิมฉลอง ครบรอบอายุ ห้าสิบ ปีเออของคิตตี้นั่นเอง เขายังคงมีความน่ารักอยู่และรถที่ทำออกมา ก็บอกเลยว่า collab ได้อย่างน่ารักมาก ๆ เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าแบบเขามีความ cute ตรงไหนบ้างนี่ เริ่มต้นจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ด้านหน้าจะเห็นว่าแบบมองมาก็จะเห็นเลยค่ะว่า Hello Kitty ตรงนี้นะคะ ตรงบังโคลนหน้าให้มา นี่ เห็นไหมคะรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเขาก็จะมีให้สติกเกอร์ติดมาให้นะคะ แล้วก็ด้านหน้าของตัวรถนะคะ จะเห็นคำว่า Hello Kitty ห้าสิบ ปีนะคะ Anniversary นี่ ตรงนี้เป็น Emblem Sticker นะจ๊ะ ไม่ใช่สติกเกอร์แปะธรรมดานะ เป็นสติกเกอร์แบบนูนนะคะ ให้มาตรงนี้เลย เหนือไฟตาขึ้นมานะคะ จะมีโบสีแดงของน้องคิตตี้แปะอยู่ น่ารักมาก ๆ เลยค่ะ ให้รายละเอียดมาเต็มจริง ๆ ไม่ใช่แบบแค่สติกเกอร์เล็ก ๆ ธรรมดานะ นี่มาดูด้านนี้นะคะ บังโคลนทั้งสองฝั่งมีคำว่า Hello Kitty ให้มาเหมือนกันทั้งคู่เลย รายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆนะคะ อย่างในส่วนของขอบล้อ ก็ยังให้อ่าขอบล้อที่ติดขอบล้อนะคะของ เอส ทู ซี เป็นลายของน้องคิตตี้อยู่ด้วย น่ารักมากๆนะคะ ตัวนี้ใช้พื้นรถสีขาว ตัดกับตัวอ่า fairing นะคะที่เป็นสีแดง อันนี้จะเป็นแดงด้าน แล้วก็ตัวชิ้นสีขาวเนี่ยเป็นสีเงา นี่ มา มาต่อกันเลยค่ะ ใต้ในส่วนของที่พักเท้านะคะ จะเห็นว่าเขาก็จะมีน้องคิตตี้อยู่ พร้อมกับเค้กของเขานะคะ ถือหัวใจอยู่ตรงนี้ ที่พักเท้าให้มาก็จะเป็นของ เอส ทู ซี สีแดงนะคะ ตรงนี้เลย นี่ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนด้านหน้าของตัวรถนะคะ รุ่นที่ให้มาตัวนี้นะคะ จะเป็นรุ่นกุญแจรีโมท แล้วก็ล้อขอบ สิบสอง นะคะ หรือที่เรียกกันว่ารุ่นขับ สิบสอง นั่นเอง นี่ ยาวลงมานะคะ ด้านท้ายนะคะ ในส่วนของ fairing ด้านท้ายเนี่ย ก็จะมีคำว่า Scoopy Hello Kitty อยู่เช่นเดียวกัน แล้วก็มีคำว่า เอช ทู ซี Original Cover ตรงนี้นะคะ ครอบท่อไอเสียนะคะ เป็นสีแดง อันนี้ก็บอกเลยว่าให้มาอย่างลงตัวมากๆ รุ่นนี้special ทำมาแค่ สองพัน คันทั่วประเทศ แล้วก็ที่สำคัญนะ อันนี้บอกเลยว่า run number มานะจ๊ะ ครบ สองพัน แล้วหยุดเลย ดังนั้นอยากได้เป็นเจ้าของอาจจะต้องรีบนิดนึงนะ สองพัน คันนี่คือทั่วประเทศนะ ได้เป็นเจ้าของบอกเลยว่าโชคดีมากๆ
รุ่น Special Edition นะคะ นอกจากจะได้รถ cute ๆน่ารักเป็นแบบลายคิตตี้แล้วเนี่ย ยังได้หมวกกันน็อกเข้าเซ็ตผ้าพันคอ แล้วก็มีเคสของ smart key ให้มาด้วย นี่แบบนี้มีโบน่ารักน่ารักแบบนี้ ถือว่าคุ้มมากๆค่ะ รีบจัดนะ อย่าลืมได้ไปเซตนี้เลยที่ได้เพิ่ม สาม ชิ้น มีหมวกกันน็อกลายคิตตี้ มีในส่วนของผ้าพันคอคิตตี้ แล้วก็เคสของตัวรีโมทค่ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังของหมวกนะคะ น่ารักมากเลย
ความนิยมของน้องเขานะคะฮอตฮิตมาก ๆ เลย มีคนเข้ามาถ่ายรูปแบบไม่ขาดสายกันเลยทีเดียวนะคะ กับ Scoopy Hello Kitty นี่บอกเลยว่ามีความน่ารักมาก ๆ นะคะอ่ะก็ครบทั้ง สอง รุ่นละที่เซลล์พี่นกพาไปดูนะคะ อย่าลืมว่าอยากเห็นรถรุ่นไหน ก็กดติดตามกันเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดรถรุ่นใหม่ ๆ จากทาง Honda นะคะ แล้วก็จะได้เห็นก่อนใครเพื่อน เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะค่ำคืนนี้เซลล์พี่นกขอตัวไปงานปาร์ตี้กันนะ เสียงเพลงมาเร้าใจเหลือเกิน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ กับรีวิวรายคันอีกทีหนึ่งที่ร้านฉัตรยนต์กันค่ะ บ๊ายบาย